ละครดีแต่พังเพราะผู้กำกับ แฟนละครแห่แบนมาตาลดา เปลี่ยนช่องหนีจนกว่าคนนี้จะขอโทษ หมออั้ม อิราวัต อารีกิจ อดีตนักร้องชื่อดัง ทวิตข้อความถึงกระแสละครเรื่องดังอย่างมาตาลดา ที่กำลังออกอากาศทางช่องสาม บอกเห็นว่าเป็นอีกเรื่องที่ดีแต่น่าเสียดายที่คงไม่ดู เหตุจากมีผู้กำกับของเรื่อง ชื่อเหมี่ยวปวันรัตน์ ระบุว่าใครลืมผมไม่ลืม แฮชแท็ก เหมี่ยวปวันรัตน์ เห็นว่าซีรีส์ดีเหรอ ขอยังไม่ดูละกัน จนกว่าผู้กำกับจะออกมาพูดถึงสิ่งที่ทำบนเวทีกปปส.ทั้งนี้เหมี่ยวปวันรัตน์ นาคสุริยะ ตกเป็นประเด็นร้อนๆในโลกโซเชียลอีกครั้ง หลังชาวเน็ตพากันออกมาแสดงความคิดเห็นทำนองแห่แบนละครมาตาลดา ที่ใครๆหลายคนชื่นชมว่าเป็นละครไทยน้ำดีเรื่องหนึ่ง ที่สามารถสู้กับละครต่างชาติได้สบายๆ เหตุจากพบว่าเหมี่ยวปวันรัตน์มีรายชื่อเป็นผู้กำกับละครเรื่องนี้ สืบเนื่องจากประเด็นการเมืองในอดีต ที่เธอเคยเปิดหน้าขึ้นเวทีชุมนุมการเมืองกปปส.